ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู AI ช่องทางการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทำนายดวงชะตา เพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ก่อนเริ่มอยากให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราจะมาเปิดไพ่พร้อมกันเลยค่ะ
ดูดวงความรักสำหรับคนโสดในสัปดาห์นี้ ด้วยไพ่ทาโร่3ใบค่ะ ไพ่ใบที่1อดีตเศร้า The Hermit ฤาษีแสดงว่าที่ผ่านมาคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้เรียนรู้ และเข้าใจตัวเองมากขึ้น อาจจะเคยผิดหวังจากความรักมาก่อน ไพ่ใบที่2ปัจจุบันเศร้า Page of Cups เพจถ้วย ช่วงนี้มีโอกาสพบคนใหม่ที่น่าสนใจอาจจะมีข่าวดีเรื่องความรักเข้ามา หรือมีคนมาแสดงความสนใจเป็นช่วงที่ความรู้สึกกำลังสดใส และเปิดใจ ไพ่ใบที่ 3 อนาคตเศร้า Two of Cups 2ถ้วย ไพ่นี้เป็นนิมิตหมายที่ดีมาก ในเรื่องความรักบ่งบอกถึงการพบคู่ที่ถูกใจมีความเข้าใจกัน และอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง สรุปภาพรวม เป็นช่วงที่ดวงความรักกำลังเปิด หลังจากที่เคยใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเอง ตอนนี้พร้อมที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ มีโอกาสสูงที่จะได้พบคนพิเศษในสัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทางที่ดี คำแนะนำ ควรเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบปะผู้คนใหม่ๆ อย่าเก็บตัวมากเกินไป เมื่อเจอคนที่ถูกใจอย่าลังเลที่จะแสดงความสนใจ ใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกในการตัดสินใจ ดวงความรักในสัปดาห์นี้ถือว่าดีมากค่ะโดยเฉพาะสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ในสัปดาห์นี้ ไพ่ใบที่1อดีตเศร้า Four of Wands สี่ไม้เท้า แสดงว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณมีความมั่นคง มีความสุขร่วมกัน อาจเคยผ่านช่วงเวลาดีๆ หรือมีความทรงจำที่สวยงามร่วมกัน ไพ่ใบที่2ปัจจุบันเศร้า The Tower หอคอย ช่วงนี้อาจมีความขัดแย้งหรือปัญหาเล็กๆ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด หรือมีการทะเลาะกันบ้าง ไพ่ใบที่ 3 อนาคตเศร้า Six of Cups 6ถ้วย ไพ่นี้บ่งบอกว่าจะมีการคืนดีกันการรื้อฟื้นความหวานชื่นเหมือนในอดีต หรือการได้ทบทวนความรักที่มีต่อกันความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้น สรุปภาพรวม แม้จะมีอุปสรรคในช่วงนี้ แต่ความรักของคุณมีพื้นฐานที่แข็งแรง อาจมีปัญหาหรือความขัดแย้งที่ต้องจัดการแต่จะผ่านพ้นไปได้ ท้ายสัปดาห์ความสัมพันธ์จะดีขึ้นมีโอกาสได้รื้อฟื้นความหวาน และความทรงจำดีๆ คำแนะนำ ใจเย็นใจเย็นเมื่อเจอปัญหาหรือความขัดแย้ง พยายามสื่อสารกับคู่ของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจ อย่าลืมความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีให้กัน ใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้น อาจวางแผนทำกิจกรรมร่วมกัน โดยภาพรวมแล้วแม้จะมีอุปสรรคบ้างในช่วงกลางสัปดาห์แต่ความรักของคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และจะกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิม ขอให้ใช้ความอดทน และความเข้าใจในการรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นกับความรัก ดูดวงการงานในสัปดาห์นี้ ไพ่ใบที่1 อดีต The Emperor จักรพรรดิแสดงว่าที่ผ่านมาคุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบสูงอาจได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างาน ไพ่ใบที่2 ปัจจุบัน Eight of Pentacles 8 เหรียญช่วงนี้คุณกำลังทุ่มเท ให้กับการทำงานอย่างหนักมีการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ ในการทำงานแสดงถึงความขยันและความพยายาม ไพ่ใบที่ 3 อนาคต The Sun ดวงอาทิตย์ เป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับอนาคตในสัปดาห์นี้บ่งบอกถึงความสำเร็จความสดใส และการได้รับการยอมรับในที่ทำงานอาจมีข่าวดี หรือผลตอบแทนที่น่าพอใจ สรุปภาพรวม ดวงการงานในสัปดาห์นี้ถือว่าดีมาก ความขยันและความทุ่มเทของคุณจะได้รับการตอบแทน มีโอกาสประสบความสำเร็จในงานที่ทำ อาจได้รับคำชมหรือการยอมรับจากผู้ร่วมงานและผู้บังคับบัญชา คำแนะนำยังคงรักษามาตรฐานการทำงานที่ดีไว้ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอผลงานหรือไอเดียใหม่ๆ ควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงศักยภาพของตัวเอง อย่าลืมดูแลสุขภาพแม้จะยุ่งกับงาน เก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆที่ได้รับ สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการทำงานความพยายามของคุณจะส่งผลให้เห็นชัดเจน และอาจได้รับโอกาสหรือข่าวดีที่จะทำให้หน้าที่การงานก้าวหน้ายิ่งขึ้น ดวงการเงินของคุณในสัปดาห์นี้ไพ่ใบที่1 อดีต King of Pentacles ราชาเหรียญ แสดงว่าที่ผ่านมาคุณมีความสามารถในการจัดการเงินที่ดี มีความมั่นคงทางการเงิน และมีวินัยในการใช้จ่ายอาจมีการวางแผนการเงินที่รอบคอบ ไพ่ใบที่2 ปัจจุบัน Three of Pentacles 3 เหรียญ ช่วงนี้อาจมีโอกาสทำงานร่วมกับผู้อื่นที่จะนำมา ซึ่งผลประโยชน์ทางการเงินอาจได้รับการสนับสนุน หรือคำแนะนำที่ดีในเรื่องการลงทุนแสดงถึงการร่วมมือที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ไพ่ใบที่ 3 อนาคต Ace of Pentacles 1 เหรียญ เป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับการเงินบ่งบอกถึงโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้อาจมีข่าวดีเรื่องการเงินการลงทุน หรือมีโชคลาภเข้ามา สรุปภาพรวม ดวงการเงินในสัปดาห์นี้อยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากการร่วมงานกับผู้อื่น จะมีโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ การตัดสินใจเรื่องการเงินจะเป็นไปอย่างรอบคอบ คำแนะนำ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว ควรพิจารณาโอกาสการลงทุน หรือสร้างรายได้เพิ่ม รักษาวินัยทางการเงินที่ดีไว้ เปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้มีประสบการณ์ ระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แม้จะมีเงินเข้ามามาก โดยภาพรวมสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการเงินมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากความพยายามที่ผ่านมา และอาจมีโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างความมั่งคั่งขอให้ใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด ดวงสุขภาพของคุณในสัปดาห์นี้ ไพ่ใบที่1 อดีต Temperance แสดงว่าที่ผ่านมาคุณพยายามดูแลสุขภาพอย่างสมดุลมีการควบคุมการกิน และการพักผ่อนได้ดีพอสมควรแต่อาจยังไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควร ไพ่ใบที่2 ปัจจุบัน Five of Swords ช่วงนี้คุณอาจกำลังเผชิญกับความเครียด หรือความกังวลส่งผลให้สุขภาพอ่อนแอลงอาจมีอาการนอนไม่หลับหรือปวดเมื่อยตามร่างกาย ไพ่ใบที่ 3 อนาคต The High Priestess บ่งบอกว่าคุณจะเริ่มเข้าใจร่างกาย และจิตใจของตัวเองมากขึ้น จะรู้วิธีดูแลสุขภาพที่เหมาะกับตัวเอง และสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น สรุปภาพรวม สุขภาพในสัปดาห์นี้ต้องระวังเป็นพิเศษ ความเครียดอาจส่งผลต่อสุขภาพกายและใจ แต่จะเริ่มเข้าใจ และรู้วิธีดูแลตัวเองได้ดีขึ้นในช่วงท้ายสัปดาห์ คำแนะนำ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เครียด ออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ หรือเดินเล่น ดื่มน้ำให้เพียงพอและทานอาหารที่มีประโยชน์ อาจลองทำสมาธิ หรือหากิจกรรมผ่อนคลาย หากมีอาการผิดปกติควรพบแพทย์ ควรนอนให้เป็นเวลา สัปดาห์นี้ควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องความเครียด และการพักผ่อนแม้จะมีช่วงที่รู้สึกอ่อนล้า แต่ถ้าดูแลตัวเองดีๆ สุขภาพจะค่อยๆดีขึ้น อย่าลืมฟังเสียงร่างกายของตัวเอง และพักผ่อนเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้านะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการดูดวงในวันนี้ หวังว่าคำทำนายจะถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ